อืม เมืองพานเฮานี่ถ้าสภาพอากาศเปิดแฮงๆจี้นี่บ่มีหมอกควันคาอยู่เน้อ เอาละ ลพบุรีพัฒนานิคมนี่นะ หน้าหนาวบ่เท่าใดหน้าร้อนปะทะ ปึ้งปังปึ้งปัง อันนี้หมอกบ่ให้มาดีนะ มันจะมาแฮงเป็นพักๆขยะใบไม้ กระดาษปลิวว่อนเลย บ่มีเน้อหมอกควันจะมาคาอยู่เหมือนเมืองพานเหมือนเชียงรายเหมือนทางเหนือนี่นะ ลมมันแฮงแถวนี้นี่ ลมบนนี่วื้อวื้อวื้อเลย ดอก พอกะ